สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องที่ทำสวนผักหวานป่าทุกท่านครับ วันนี้สวนธนสิริ จะพาทุกท่านมาดู ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับลำต้นของผักหวานป่าของเราครับ โดนแมลงหรือว่าโดนหนอนโดนด้วง เจาะ กินเปลือกครับ จนถึงแก่นทีเดียวครับ ต้นนี้เดิมทีนี่สมบูรณ์มาก ให้ยอดตั้งแต่ สองปีแรก อายุก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วครับ ท่วมหัวแล้ว กิ่งที่ยังไม่โดน แมลงกินเปลือกก็ยังสดชื่นอยู่ครับ แต่ว่าลำต้น ของเรานี่ ถูกทำลายไปเยอะแล้วครับ เหมือนจะแห้งด้วยซ้ำไป ก็ในอนาคตก็น่าจะ แห้งแล้วก็ ใบเหี่ยวลำต้นแห้ง ก็น่าจะเป็น พวกแมลงเจาะ กินเปลือกแล้วก็ไปตัด ท่ออาหารท่อน้ำครับ ทำให้เฉา ทำให้ลำต้นโทรม แมลงก็จะเป็น เหมือนตัวด้วงครับอยู่ข้างล่าง ถ้าโดนน้ำก็จะ ขึ้นมาข้างบน ตัวก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือ ตัวทำลายต้นผักหวานป่าของเรา ก็ คงจะต้องตัดใจครับ โดยการตัดลำต้นที่โทรมออกเพื่อที่จะให้เขา แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ ลำต้นที่โทรมนี่ก็คงจะโทรมไปเรื่อยๆในที่สุดก็ คงจะแห้ง แล้วก็ ค่อยๆ เหี่ยวแห้งลงมา เพราะว่าท่อน้ำเลี้ยง ท่ออาหารถูกตัดไปเรียบร้อย จนถึงแก่นครับ เดี๋ยวเราจะทดลอง ใช้เลื่อยตัดครับ บริเวณที่ถูกทำลายเยอะๆออกก่อน แต่ก็ต้องเสียดาย กิ่งที่ยังไม่แห้งไม่เหี่ยวครับ แต่ก็ต้องทำใจครับ เดี๋ยวลองตัดดูกันครับ ทดลอง ตัดลำต้นครับเพื่อให้ แตกกิ่งใหม่ ก่อนที่ แมลงจะ กินเปลือกไปจนหมดแล้วก็ต้นโทรมแล้วก็จะ เหี่ยว โทรมไปเรื่อยๆ จนถึงโคลนต้น ก็ตัดออกก่อนครับ เดี๋ยวถ้าเกิด ผลเป็นยังไงจะ ตายหรือเปล่าหรือว่าจะแตกกิ่งใหม่สมบูรณ์ ทางสวนธนสิริจะมา อัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชม อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เสียดายมากเลยครับ ต้นใหญ่แล้ว แต่ว่า ต้องทำใจครับ เมื่อสภาพต้นเขาโทรมขนาดนี้ จนถึงแก่นเลยครับ กิ่งที่ยังไม่โดน แมลงหรือว่าด้วงเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ครับตัวดำๆเมื่อสักครู่ เจาะกินเปลือกก็ยัง ใบก็ยังเขียวๆอยู่ครับยังไม่เหี่ยว เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์อัปเดต อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการทำสวนผักหวานป่าครับ ปลูกยากแล้วก็ยังมีศัตรูอีก สู้ต่อไปครับเพื่อนๆครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ